มาค่ะ วันนี้มาเล่าเรื่องนี้กันนะคะ คือป้าแก้ว ผ่านไปอ่านเจอไม่ใช่ผ่านไปอ่านเจอหรอกช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปผ่านไปอ่านเจอกับใครที่ไหนติดปากเหลือเกินคำว่าผ่านไปอ่านเจอนี่ก็คือน้องท่านหนึ่งนะคะ ส่งมานะคะของ เพจสะใภ้นอร์เวย์ by ป้ายานะคะ คือเธอบอกว่าเธอมาเจอมากับตัวเอง เธอแต่งงานกับสามีนะคะ หลังจากนั้นก็ย้ายมาอยู่ที่นอร์เวย์ด้วยกัน แล้วก็เอาลูกติดของเธอมาอยู่ด้วย แล้วก็ตอนนี้ทั้งเธอแล้วก็ลูกก็ยังไม่ได้บัตรอยู่อาศัย ซึ่งป้าแก้วก็ไม่รู้นะคะ ว่าตัวนี้เขาต้องใช้อะไร ไปด้วยวีซ่าแต่งงานหรือบัตรหรือใบอะไร อันนี้ป้าแก้วไม่รู้ยังไง รบกวนท่านผู้รู้ของประเทศนอร์เวย์ มาอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมใต้คอมเมนต์นี้ได้ด้วยนะคะ คือสามีของเธอพอมาอยู่นะคะ อยู่ได้นานหรือเปล่าก็ไม่รู้สามีก็เปลี่ยนไป ขอมีผู้หญิงอีกคนที่เมืองไทยนะคะ ไม่งั้นเธอกับลูกก็ต้องกลับเมืองไทย ถ้าไม่ยอมให้เขามีเมียที่เมืองไทยอีกคนนึง เคยได้ยินแต่เรื่องคนอื่น ทีนี้มาเจอกับเรื่องของตัวเอง เอ้า บอกอันนี้แหม่อุ้ยขอโทษไม่ใช่ผัวกู นะพญาเทครัว ก็คือเรื่องของเรื่อง คือเอาเมีย นะคะ แล้วก็ลูกติดของเมียเนี่ย ย้ายมาอยู่ นอร์เวย์มาเก็บไว้ที่นอร์เวย์คือมาอยู่เป็นเมียหลวงอะนะคะ แล้วก็ มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เมืองไทยเก็บซ่อนไว้ แต่เขาไม่ได้เก็บเป็นความลับนะคะ เขา กล้าที่จะมาบอกเธอนะคะ คือก็ถือว่าเป็นผู้ชายที่ไม่ตอแหลนะคะ คือ ฉันอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน ถ้าเป็นป้าแก้ว ป้าแก้วจะรอนะคะ บอกอยากมีอยู่เมืองไทยก็มีไป โอเค ฉันไม่ว่า นะคะ แต่ในใจนะคะ อดทน อดทนเอาจนกว่าจะได้บัตรอยู่อาศัย แล้วก็มีงานทำด้วยตัวเอง สามารถยืนได้ด้วยตัวเองนะคะ จากนั้นก็ พอเรามีทะเบียนสมรสมีอะไรใช่ไหมคะ ก็ไม่เห็นจะต้องไปแคร์ ฉันมีบัตรอยู่อาศัย ฉันต่อวีซ่าได้อยู่ครบ ฉันอยู่ได้ครบ สามารถอยู่ประเทศนี้ได้เป็นพลเมืองของประเทศนี้ได้ ลูกฉันก็ได้อยู่นี่นะคะ คุณจะเอาอีนางผู้หญิงอีกคนหนึ่งมาที่นี่มาอยู่นี่ด้วย มันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้ว ถ้าสมมุติว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะ รู้ ว่า คุณกำลัง จะทำให้ครอบครัวอื่นแตก คุณจะแย่งผัวชาวบ้านเขา หรือคุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม หรือถ้าไม่รู้ คุณบอกอุ๊ยตายแล้วฉันไม่รู้ แต่ฉันจะถลำลึกไปแล้ว ฉันเปลี่ยนไม่ได้ เขาให้ความหวังฉัน หรือไม่อีกทีก็อุ๊ยฉันไม่รู้ ฉันขอเลิกดีกว่า อันนี้เป็นคนดีนะคะ เป็นลาเวนเดอร์ หรือไม่อีกที ก็แล้วแต่ ก็ผู้ชายเลือกฉันน่ะ เขาก็เอาเธอไว้ที่นู่น แล้วก็ฉันก็อยู่ที่นี่ ก็ไม่เดือดร้อนกัน ต่างคนต่างอยู่ ก็ไม่เห็นเป็นไร ผัวก็ส่งเงินเลี้ยงดูทั้งสองฝ่าย อันนี้ป้าแก้วไม่รู้นะคะ ว่าผัวรวยระดับที่จะต้องเลี้ยงดูทั้ง สองบ้านได้หรือเปล่า ยังไงนะคะ ช่วงนี้เก็บเงินได้ก็เก็บนะคะ แล้วก็ อดทนนะคะ อดทน ไหนๆเราก็ได้มาแล้ว อดทนเพื่อที่จะได้ใบ อยู่อาศัย ยังไงป้าแก้วขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สาวไทยหลายคน กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ ผ่านเรื่องราวชีวิตเยอะแยะมากมาย นะคะ ขอให้อดทนนิดนึงนะคะ แล้ว เราจะได้มานั่งหัวเราะภายหลัง เนาะเป็นกำลังใจให้นะคะ